ลำดับต่อไปเรียนเชิญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังซ้าย อำเภอวังเหนือครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกิ่ว อำเภอแม่ทะครับ ลำดับต่อไปหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลังเรียนเชิญคลังจังหวัดลำปางครับ ท้องถิ่นไทย เรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้นำทุกท่านถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์ครับ ลำดับต่อจากนี้ไปเรียนเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ถวายพานพุ่มดอกไม้สด ถวายราชสักการะ จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย และอ่านคำประกาศถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เนื่องในวันท้องถิ่นไทย ตามลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายสิทธิชัยจินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง หัวหน้าส่วนราชการ ที่ได้มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณสถานที่แห่งนี้ ล้วนสำนึกและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราชเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐอย่างหาที่สุดมิได้ เพื่อสร้างความมั่นคง มั่งคั่ง และสร้างความร่มเย็นเป็นสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ ซึ่งปวงข้าพระพุทธเจ้าและเหล่าพสกนิกร มิอาจนำมากล่าวถวายราชสดุดี ถึงพระมหากรุณาธิคุณในโอกาสนี้ได้ทั้งหมด ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ถิ่นระดับมาตรฐาน
ยินดีด้วยครับ
ประสานงานนี่คือผู้ประสานงานที่ดีที่ทุกท่าน
โอเคครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้ให้เกียรติบันทึกภาพ